ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะได้มีการเปิดงาน Chiang Mai Pride 2024 นะคะโดยงานนี้ค่ะประชาชนมารอชมขบวนพาเหรดกันอย่างแน่นตลอดสองข้างทางจากพุทธสถานเชียงใหม่มายังประตูท่าแพค่ะ นายชัชวาลปัญญารองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานเปิดงาน Chiang Mai Pride 2024 ซึ่งปีนี้ค่ะจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นจังหวัดเปิดฤดูกาลงาน Pride ทั่วประเทศ โดยตั้งแต่ในช่วงเย็นที่ผ่านมาจะมีการเริ่มเดินขบวนพาเหรดจากพุทธสถานเชียงใหม่เคลื่อนขบวนมายังประตูท่าแพค่ะบรรยากาศนะคะโหสนุกสนานมากๆค่ะประชาชนที่มารอชมขบวนพาเหรดก็แน่นเต็มทั้งสองข้างทางเลยและนอกจากนี้นะคะยังมีนักการเมืองแล้วก็บุคคลที่มีชื่อเสียงรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติก็มาเข้าร่วมเดินขบวนพาเหรดในปีนี้อีกด้วยค่ะ โดยตลอดในเดือนมิถุนายน 2567 นี้จะมีการจัดกิจกรรมกันอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งเดือนนะคะไม่ว่าจะเป็นการประกวดภาพถ่ายภาพวาด CM Pride 2024 ที่ตอนนี้เปิดรับสมัครตั้งแต่ 1 ถึง 31 พฤษภาคมค่ะ การเสวนาภาควิชาการในหัวข้อความหลากหลายทางเพศการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์วิ่งส้นสูงกีฬาเฮฮาการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังถนนสีรุ้งบริเวณแยกรินคำถนนท่าแพสะพานสีรุ้งที่บริเวณสะพานเหล็กและลานสีรุ้งที่บริเวณประตูท่าแพด้วยนะคะ ซึ่งทั้งนี้ในวันที่ 1 มิถุนายน 2567 ก็จะมีการเฉลิมฉลองงาน Bangkok Pride Festival 2024 ที่กรุงเทพมหานครด้วยซึ่งก็จะมีกิจกรรมไฮไลท์นั่นก็คือการเดินขบวน Bangkok Pride มหกรรมการแสดงศิลปินการประชุมและสัมมนาที่เกี่ยวข้องกับประเด็นความหลากหลายทางเพศค่ะ